สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับแล้ววันนี้ครับผมมีของเล่นใหม่ล่าสุดมาครับเป็นรถที่มันสามารถกลับมาหาเราเองได้ครับมันมีปุ่มอยู่กดปุ๊บวิ่งกลับมาเลยอย่างนี้อย่างเฟี้ยวเลยครับเป็นนาฬิกาเป็นอะไรด้วยเท่มากผมเจอมามาลองดูกันครับแกะกล่องดูเลยมา นี่เห็นไหมครับจะเป็นเหมือนแบบนาฬิกาที่แบบเหมือนใส่รถได้อะนี่มีรถอ่าในหนึ่งกล่องนะก็จะมีนาฬิกามีรถมีสายชาร์จแล้วก็คู่มือนะครับอ่าผมลองดูในเว็บที่ซื้อมาแล้วแหละพอเข้าใจการทำงานของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องอะไรมากมาอ่า
อันนี้แขนแขนสักอะไรคะ
ครับ มาอันนี้เป็นสักลายเสือเพ่นอันนี้เสือเพ่นไม่ใช่นี่ลูกเล่นลูกเล่นเออเออลืมล้างเลย อ่ะมาดูกันนะครับนี่มันเป็นเหมือนตัวนาฬิกาเป็นนาฬิกาที่เราใส่ซึ่งไซส์ใส่ใส่ใส่ได้ปะเนี่ย
นี่ก็ของลูกอีกใช่ไหม
อ่างำไส้ครับ งำไส้ใส่ไม่ถึง <laughs> มันเป็นของเด็กให้เด็กเล่นนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนนะครับตัวนี้มันเป็นตัวรถเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผม อ่าไม่ไม่เพิ่งเพิ่งแกะกล่องเหมือนกันเดี๋ยวนี่ นี่เท่ อ๋ออย่างเท่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยอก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  เพราะว่ามันกลับได้เนี่ยมันได้ไหมมันจะมีปุ่ม home กับปุ่มถอยหลังไปเออไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอย่างกับโทรศัพท์มีปุ่ม home ด้วยอ่ะนี่นะครับตัวรถข้างล่างก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ช่องเก็บสายชาร์จนี่มีสายชาร์จรถนะครับเปิดไว้อ่าทีนี้ครับแล้วก็ เอาเฮ้ย โอ้ต้องใส่ถ่านครับใส่ถ่านอันนี้ สาม เอ ก้อนหนึ่งอ่ามาเดี๋ยวเราเราแกะใส่ถ่านก่อนนะครับ เออ อืม อ่าใช่ครับใช้ สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับ ปรับ นั่นเออ อ่ะโอเคเรียบร้อยทีนี้ครับเรามาลองดูกันดีกว่าอ่ะลองดูนะเขาบอกว่ากดปุ๊บรถมันจะวิ่งกลับมาหานาฬิกาเราพูดง่ายๆอ่ะนะดูใกล้ๆนี่อ่ะดูนะ อ่ะดูนะครับมันเป็นยังไงต้องไปกดปุ่มโฮมมั้งแบบว่าเรียกกลับบ้านอะไรเงี้ย เฮ้ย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 มาจริงอ่ะเหมือนเหมือนเป็นรีโมทอะไรนะใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยมาแต่มันไม่ตรงอ่ะบ้านอยู่นี่ไปไหนเนี่ยนะเราหลบมานี่หน่อยอ่ะโอเค อ่าประมาณนี้นะครับแล้วถ้าปุ่มย้อนกลับล่ะก็คือวิ่งกลับไปเงี้ยหรอ โอ้ โอ้โห เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งครับ <laughs> เอาง่ายๆนะมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่ ไอ้ปุ่มเนี้ยคือปุ่มสั่งให้รถเดินหน้าปุ่มนี้สั่งให้รถถอยหลังพูดง่ายๆดูนะดูนะพอกดตัวนี้ปุ๊บมันเดินหน้ากดตัวนี้มันถอยหลัง
อืม
อ่า เราต้องทดสอบดู นี่เมื่อนี่ปุ่ม home ใช่ไหม ถ้ามันหันหลังให้ล่ะ อ่า ถ้าเรากดปุ่ม home ปุ๊บ มันจะกลับมาไหม ถ้าเกิดกดแล้วไปหน้า แปลว่าชัดเลย อันนี้กดเดินหน้า อันนี้กดเดินหลัง อ่า <laughs> นี่ผมกดปุ่ม home อยู่นะ ต้องกลับมาหาสิ อ่า ไม่ใช่แล้ว <laughs> อืม มันก็เป็นแบบขำๆนะ คือว่าถ้าเด็กเล่นนึกออกไหมว่าแบบเอ้ยรถหันหน้ามาหาเราอยู่อย่างเงี้ย อ่า กลับมาลูกกลับมากลับมากลับมาอึ๊บ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ
เอาเข้าจอดในบ้านไงเปิดบ้านไว้อะ
อ่า มัน มัน มันไม่จอด มันไม่มีทางขึ้นไง <laughs> มันไม่มีทางขึ้นนะ อ่ะ อ่ะ ดู ปึ๊บ เปิด ไม่ได้ <laughs> มา ปึ๊บ ไม่ได้ <laughs> เราต้องจับใส่ปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้เอง อ่า เป็นแบบนี้ โอ้ย กดวิ่งได้อยู่เลยครับ <laughs> เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเล่นเสร็จปุ๊บ อย่าลืมปิดฐานรถด้วย ปิดออฟไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวแบตหมดนะครับ เพราะว่าดูจากขนาด ดูจากน้ำหนักแล้ว น่าจะเล่นได้ไม่นาน น่าจะอยู่ได้ สิบยี่สิบนาทีเต็มที่ น่าจะหมดนะครับ ถ้าเล่น อ่า แล้วก็เก็บปุ๊บ ชาร์จไว้อย่างนี้ อ่า นะครับ ซึ่งแขนเล็กเกินผมใช้ไม่ได้อีก นี่ ก็ไม่เป็นไร ให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับ เป็นอะไรว่าอะไรนะ รถที่กลับมาหาได้ กลับมาหาเราได้ด้วย เออ เจ๋ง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  อ่า ประมาณนั้นนะครับ เออ ก็ง่ายๆดีเนาะของเล่น จริงๆก็แค่แบบ มันก็เหมือนเป็นรีโมทอะ พูดง่ายๆนะ รีโมทที่มีแต่เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังเนาะ ไม่ ไม่ ไม่มีแบบ อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ อ่า ถ้าแบบเลี้ยวได้ไหม ไม่ได้เลย ยังไงก็ไม่ได้ เดินหน้าถอยหลังเดียว <laughs> อ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สนุกไปอีกแบบ ซื้อให้ลูกให้หลานเล่นก็ดีนะครับ เป็นของของขวัญอะไรได้หมดเลย ราคามันไม่แรงแค่หลักสิบเองนะครับ ซื้อไปเล่นได้ทุกคนนะ อันนี้สุดยอดนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมหาลิงก์สินค้าทิ้งไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ อ่า ไปเล่นกันได้ เก็บก่อน เก็บก่อน ปั๊บ นี่อย่างเท่ เอาลืมปิดอีก โอ้โห เดี๋ยวถ่านหมด อึ๊บ อ่า โอเค ใครอยากได้ก็ซื้อไปเล่นกันนะครับ แน่นอนอันนี้ส่งถึงน้องเจ้าจันแน่ เสียดายไม่มีสีแบบผู้หญิงนะ มาสักสีน้ำเงินสักผู้ชายเชียว แต่ไม่มีปัญหานะครับ ผมมาลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ถ้าสนใจก็ไปจัดได้ มีหลายแบบหลายลายหลายสีเลยไปลองเลือกกันดูนะครับ โอเค ไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมเจอของเล่นใหม่ๆ ของแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของกินของใช้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนรู้จักเป็นคนแรกในโลกอย่างแน่นอนครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ อืม เท่อะ เข้ากันได้ไหม